ษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ตลอดจนการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม จึงกำหนดให้มีการ 2565 โดยมุ่งเน้นความผิดเกี่ยวกับการพนัน ยาเสพติด และการลักลอบหนีเข้าเมือง อาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด สถานบริการ การสืบสวนจับกุมบุคคลตามหมายจับ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สมาชิกสปช.รวมถึงผู้มาเข้าร่วมในวันนี้ทุกท่าน
ทุกท่านนะครับกำลังพลต่างๆที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าตามแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งกำหนดให้ กำลังของ เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ
หากเกิดเหตุรุนแรงขึ้นมาจะกระทบความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนนะครับต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความพร้อม ของหน่วยกำลังต่างๆนะครับด้านความมั่นคงนะครับจึง มีการรวมตัวกัน นะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวเมืองหาดใหญ่ อาวุธทุกประเภท รวมถึง การระงับยับยั้งไม่ให้มีการประกอบอาชญากรรม
อย่างนั้นแหละ
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด